ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องแอร์มาฝากนะครับในวันนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของ การตรวจเช็คแอร์เบื้องต้นนะครับเวลา แอร์ไม่เย็นนะครับเวลาแอร์ไม่เย็นนะเราจะทำยังไงนะครับแล้วเราจะตรวจเช็คแอร์เบื้องต้นได้ยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับก็วันนี้จะมาแนะนำกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะขออนุญาตพูดในเรื่องของ การทำงานของระบบแอร์ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเริ่มเลยนะครับ เริ่มเลยการทำงานของระบบแอร์นะครับ เริ่มจากไอตัว คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับตัวคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ช่องนี้นะครับไอตัวคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับมีหน้าที่ในการดูดน้ำยาแอร์แล้วก็ เพิ่มความดันน้ำยาแอร์เพิ่มอุณหภูมินะครับแล้วส่งนะครับส่งน้ำยาแอร์มาอย่างที่คอยล์ร้อนนะครับมาอย่างที่คอยล์ร้อนนะครับแล้วไอ้เจ้าพัดลมตัวนี้ครับก็จะระบายความร้อนของน้ำยาแอร์นะครับหรือ ระบายความร้อนของสารทำความเย็นนะครับ เมื่อระบายเสร็จนะครับสารความเย็นก็จะส่งมาไปที่ อุปกรณ์ลดความดันนะครับเมื่อลดความดันเสร็จนะครับอุปกรณ์เมื่อลดความดันเสร็จนะครับ อุณหภูมิของน้ำยาสารทำความเย็นจะต่ำมากนะครับเขาจะถูกส่งมาที่คอยล์ เย็นนะครับส่งมาที่คอยล์เย็นครับอันนี้เขาเรียกคอยล์เย็น ไอตัวคอยล์เย็นเนี่ยจะทำหน้าที่ในการ ดูดอากาศเข้าไปโดยผ่านสารทำความเย็นนะครับแล้วก็เป่าเป็นลมออกมานะครับทำให้เกิดลมเย็นออกมานะครับอันนี้คือระบบของแอร์การทำงานของแอร์เบื้องต้นนะครับทีนี้เวลาแอร์ไม่เย็นนะครับ เวลาแอร์ไม่เย็นเราจะเช็คดูยังไงง่ายๆนะครับอันดับแรกเลยเช็คตัวนี้ก่อนเลย ฟิลเตอร์แอร์นะครับฟิลเตอร์แอร์นะครับจะทำหน้าที่กรองฝุ่น เวลาพัดลมมันดูดอากาศเข้าไปแล้วก็เป่าลมออกมาทางนี้มันจะกรองฝุ่นนะครับถ้าฝุ่น มันตันหรือมันสกปรกมากนะครับมันตันหรือสกปรกมากเนี่ยก็จะทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับก็จะทำให้แอร์ไม่เย็นหรือ ในคอยล์เย็นตรงนี้ มีฝุ่นแล้วก็สกปรกมากก็จะทำให้เย็นก็จะทำให้ไม่เย็นเหมือนกันนะครับก็จะทำให้ไม่เย็นเหมือนกันอันดับแรกเลยนะครับเราเช็คดูก่อนว่าเราล้างแอร์หรือยังครับถ้าสกปรกมากนะครับแอร์ก็ไม่เย็นนะครับวิธีแก้ไขก็คือ ควรล้างแอร์นะครับควรล้างแอร์ให้เรียบร้อยนะครับถ้าล้างแอร์เสร็จก็คงจะกลับมาเย็นได้เหมือนเดิมนะครับถ้าล้างแอร์แล้วยังไม่เย็นนะครับก็มาดูอีกต่อก็มาดู จุดต่อไปนะครับว่ามันจะเสียได้ว่ามันจะเกิดจากตรงไหนบ้างนะครับ ต่อมานะครับจุดต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ พัดตรงคอยล์ร้อนนะครับพัดลมคอยล์ร้อนมาดูว่าพัดลมคอยล์ร้อนนะครับตัวนี้ครับมันหมุนไหม นะครับพัดลมคอยล์ร้อนนี่มันหมุนไหม ถ้าไม่หมุนนะครับส่วนใหญ่จะเกิดจากเจ้าตัวนี้ครับ cap พัดลมนะครับเขาเรียกว่า cap พัดลมไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ถ้ามันเสียนะครับถ้ามันเสียแล้วครับมันก็พัดลมก็จะไม่หมุนมันเป็นตัวช่วยในการสตาร์ทของพัดลมช่วยในการทำงานของพัดลมนะครับ ถ้ามันเสียนะครับเราสามารถที่จะถอดออกไปเดี๋ยวถอดออกไปเลยแล้วก็ไปซื้อที่ร้านแอร์ได้เลยนะครับตัวนี้ไม่เกิน50 บาทนะครับตัวนี้ประมาณเนี้ยฮะประมาณ30 40 50ช่วงเนี้ยครับก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับพอซื้อมาเปลี่ยนปุ๊บพัดลมก็จะทำงานได้ตามปกตินะครับ จุดต่อมาที่เราจะดูคือตัวคอยตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ที่อยู่ข้างในนะครับตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เรามาฟังดูว่ามันมีเสียงไหมมันทำงานไหมถ้ามันไม่ทำงานนะครับส่วนใหญ่จะเสียตรงที่ตัวนี้ ตัว capacitor ตัวนี้ ถ้ามันบวมๆแสดงว่ามันเสียนะครับไอตัว capacitor ตัวนี้หรือ cap run ตัวนี้มันมีหน้าที่ในการช่วยสตาร์ทของคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ถ้าตัวนี้มันเพี้ยนนะครับหรือทำงานไม่ดีหรือว่ามันเสื่อมสภาพนะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะทำงานไม่ค่อยดี นะครับหรือว่าไม่ทำงานนะครับ หรือไม่ทำงานเลยนะครับอีกจุดต่อไปนะครับที่เราจะตรวจเช็ค ก็คือน้ำยาแอร์นะครับคือน้ำยาแอร์ น้ำยาแอร์ถ้าน้ำยาแอร์มันน้อยนะครับถ้าน้ำยาแอร์มันน้อยหรือขาดนะครับหรือไม่มีนะครับ มันจะเกิดน้ำแข็งเกาะ เกิดน้ำแข็งเกาะบริเวณคอยล์ร้อนแถวๆนี้น้ำแข็งเกาะ สองมันจะเกิดน้ำแข็งเกาะที่ ท่อเล็กนี้ ที่ท่อเล็ก เกิดน้ำแข็งเกาะอันนี้ถ้าเป็นน้ำแข็งก็แสดงว่าน้ำยาเหลือน้อยนะครับน้ำยาเหลือน้อยหรือว่าน้ำยาไม่ค่อยมีน้ำยาพร่องพูดง่ายๆนะครับ ก็ถ้าน้ำยาพร่องเราก็ให้ช่างมาเติมน้ำยาให้โดยแต่ก่อนอื่นท่านต้องบอกให้ช่าง ปิดรูรั่วก่อนหาจุดรั่วก่อนว่ามันรั่วตรงไหนเพราะระบบน้ำยาแอร์นั้นน่ะ มันเป็นระบบปิดมันจะไม่สามารถหายไปไหนได้เลยนะครับเพราะว่า บางเครื่องเติมไปแล้วติดตั้งเนี่ยไม่เคยเติมน้ำยาแอร์เลยเพราะว่าเป็นระบบปิดคือมันหมุนเวียนอยู่ภายในตัวเครื่องของมันเองนะครับถ้าเกิดน้ำยาแอร์น้อยหรือหายนะครับเราก็แสดงว่ามันรั่วนะครับแสดงว่ามันรั่ว เวลาช่างเขาจะเติมให้ต้องเช็ครั่วก่อนนะครับถ้าไม่เช็ครั่วแล้วเติมไปสักพักมันก็จะกลับมาเป็นอีกนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับการเช็คเบื้องต้นนะครับง่ายๆการเช็คเบื้องต้น เวลาแอร์ไม่เย็นนะครับสำหรับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ